นะ นี่นะคะ สินค้านะคะ แพ็คกันอย่างนี้เลยนะคะ เตรียมส่งนะคะ นี่หลายชิ้นเลยค่ะ มากกว่าสิบชิ้นนะคะ นับไม่ถ้วนเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ดีนะคะ มีสอดไส้ด้วยค่ะ คุณจะเอาไส้ไหน มีไส้ครีม ไส้แยม ไส้ทุเรียน ไส้บลูเบอร์รี่ ชีสเค้ก นู่นนี่นั่น เยอะไปหมดเลยค่ะ นี่ ขายดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมสีเหลืองค่ะ สีเหลืองเป็นไส้ทุเรียนนะคะ ทุเรียนนะคะ ทุเรียน ทุเรียนนะคะ ไส้ทุเรียนนะคะ นี่เรามีเริ่มมี option ให้เลือกมากมายนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากค่ะ แล้วนี้ไม่พอนะคะ นี่ เยอะ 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 อันนี้หาเจ้าของไม่เจอนะคะ ว้าว <laughs> ว้าว นี่ ขายกันอย่างนี้เลยนะคะ work from home นะคะ มิติใหม่ของการ work from home นะคะ จากต้นคลิปนะคะ ตั้งแต่ แปด สิงหานะคะ ฝนแพ็คขายนะคะ ขายสินค้าชนิดหนึ่งนะคะ ตอนนั้นนะคะ ตอนนั้น ตอนนั้นราคาสินค้ายังอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะคะ ตอนนี้นี่เตรียมแล้วค่ะ เตรียมแพ็คนะ เดี๋ยวนี้ไทยไม่ส่งแล้วค่ะ น้อยมาก ขายในไทยไม่ได้เลยค่ะ พวกแย่งซีนหมดนะคะ นี่ส่งออกต่างประเทศค่ะ เตรียมรอค่ะ นี่ นี่เราจะทำอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อ อันนี้เป็นสินค้า pre-order นะจ๊ะ pre-order pre-order ปุ๊บ เดี๋ยวเราเตรียมคิวใส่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 นะคะ นี่เราจะมีจัดลำดับ เออชัดเจนนะคะ ว่าใคร อันนี้เป็นงานแบรนด์นะจ๊ะ งานแบรนด์ แบรนด์ แบรนด์ พูดแบรนด์มากไม่ได้ เดี๋ยวโดนอีกนะคะ โดนเยอะเลย โอ้ตายแล้ว อ้อหลุด นะคะ นี่ งานกระต่ายก็มี ไคราก็มีนะจ๊ะ มันคืออะไรหืมมันคืออะไร มันคืออะไรไม่รู้ แต่อยากรู้ก็ลองออเดอร์เองนะคะ มันคืออะไรไม่รู้ค่ะ บอกไม่ได้ค่ะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ ข้างหลังนี่นี่มิติใหม่ ข้างหลังนี่โปสการ์ดเข้าไปอีกนะ คืออะไรรู้ไหมทุกคนตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ ตอนนี้มีแบบทำเป็นแบบของชำร่วยงานศพนะคะ งานศพค่ะ เราก็ไม่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นศาสนาอะไรเรานะคะ แต่ในเมื่อเจ้าของงานก่อนตายเขาได้สั่งเสียเอาไว้นะคะ เขาแค่ขอว่าเฮ้ยถ้ากูตายเนี่ย กูขออยู่อย่างเดียวเลยชาติเนี้ย ไหนๆกูไม่ได้เจอเจ๊เขาหรอก กูว่าเจ๊เขาดัง กูขอเวลากูตาย กูขอออเดอร์ของชำร่วย เป็นจุดๆๆของเจ๊ฝนมาแจกคนในงาน นี่ค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ มีเยอะเลยค่ะ แล้วก็ใส่ซองค่ะ แบบอันนี้ของชำร่วยนะคะ แจกงานมงคลก็มีงานศพก็ทำนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ฝนเป็นแม่ค้า ขอมาจัดให้นะคะ นี่เราทำเป็นดำเลย มึงใส่ดอกไม้ไฟปุ๊บ มึงลงมารับของชำร่วยหน้าเมน นี่ค่ะ เป็นที่ระลึกค่ะนะคะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับมากนะคะ ปังสุดๆค่ะ เดี๋ยวนี้ทำเป็นของชำร่วยแล้วค่ะ เดี๋ยวคืนนี้นั่งแพ็คเองนะคะ แพ็คของชำร่วยค่ะ เพราะเราจ้างใครไม่ได้ งานนี้เขาไม่ขอร่วมด้วย แต่เขาระบุเจาะจงมาว่าขอเป็นของเจ๊ฝนนะคะ งานเราไปงานแต่งแต่งด้วยเนาะแต่งถ้างานแต่งงานมงคลเราจะใช้เป็นสีซอฟหน่อย แต่อันนี้มันเป็นงานศพค่ะ งานศพ แน่ อ่ะอันนี้ไม่ได้อ่ะอันนี้เราไม่ได้ใส่นะคะ เราทำเป็นเหมือนกับแบบเขาต้องการแบบ คือสินค้าเอกลักษณ์ของเจ๊ฝน อันนี้ตัวใหม่ค่ะ ตัวใหม่ ตัวใหม่นะคะ เวลาแจกคนก็คือทุกคนไม่ต้องมานั่งซีเรียสว่าเฮียอีกูจะคนแม่งใส่แล้วแน่เลยแม่งอ่ะคือไม่ไม่ต้องกลัวนะคะ อันนี้เป็นของชำร่วยแจกงานศพนะคะสำหรับแฟนคลับค่ะ แฟนคลับตายค่ะ อืม